สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้ สวยงามน่ารักมากเลยค่ะ ให้ดูด้านข้างนะคะ สวยมากเลยดูกากเพชรของเรา เป็นกากเพชรสายตา ที ดับเบิลยู เนื้อแมทนะคะ แล้วก็ด้านล่างเพิ่มกลีบนี้เข้ามาเพื่อเพิ่มความมั่นคงแข็งแรงให้กับกลีบนี้นะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีกากเพชรเนื้อทรายสีอะไรก็ได้ตามใจเรานะคะ ก็เอามาแมทกันให้เข้ากัน แล้วก็กากเพชรสาย ที ดับเบิลยู ค่ะ กากเพชรสาย ที ดับเบิลยู นะ สีตามใจชอบค่ะ วิตัดริบบิ้นเนื้อทรายมาก่อน สี่เส้น ขนาดความยาวที่ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรค่ะ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรนะคะ สี่เส้นตัดไปให้แหลมทั้งสองด้าน แล้วเราก็จะมาพับริบบิ้นค่ะ เช่นเคยนะคะ แม่นิดพาพับริบบิ้นนะคะ ให้เหลือด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณ สาม เซนแบบนี้นะ และในขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็จะมาพับริบบิ้นค่ะ เช่นเคยนะคะ แบบนี้ ให้ให้ด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณแบบนี้นะ ประมาณ สาม เซนแบบนี้นะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะ หลังจากนั้นพลิกกลับด้านที่ยาวกว่าขึ้นมาไว้ด้านบน ในขั้นตอนถัดไปเราจะทำฐานสีค่ะ วิธีการทำฐานสีง่ายๆนะคะ วิธีทำฐานสีง่ายๆนะคะ เตรียมไว้ก่อนสองเส้น เส้นที่หนึ่งซ้ายมือ เส้นที่สองขวามือ เอาเส้นที่สองค่ะ คล้องเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะ ให้ด้านที่ยาวกว่าอยู่ด้านบนทั้งสี่เส้นนะคะ เส้นที่สามค่ะ ตรงรอยพับนะคะ เมื่อกี้ค่ะ นำมาคล้องริบบิ้นเส้นที่สองไว้แบบนี้นะ เส้นที่สี่ค่ะ ทำเป็นห่วงตรงรอยพับนะคะ แม่นิดพาสอดตรงนี้ค่ะ สอดจากซ้ายมา ดึงมาให้ได้ประมาณนี้ให้สามารถล้วงเข้าตรงกลางได้ แล้วควักเอาปลายริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะได้แบบนี้ ดึงให้กระชับค่ะ เป็นการสานลายขัดนะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะแยกริบบิ้นให้เป็นแปดเส้นค่ะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะ ยกขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้นฝั่งขวา เส้นด้านบนฝั่งขวาพับเฉียงขึ้นมาไว้ตรงกลางตรงนี้นะคะ เป็นเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง หยิบด้านบนพับเฉียงทับเส้นที่หนึ่งลงมาค่ะ เส้นที่สาม ด้านซ้ายมือพับเฉียงทับเส้นที่สองลงมา สุดท้ายด้านล่างค่ะ พับเฉียงขึ้นไปแบบนี้ แต่ว่าปลายริบบิ้นนะคะ สอดลอดเข้าไปใต้ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ ดึงให้กระชับค่ะ และหลังจากนั้นเราก็จะกดให้เป็นรอยพับไว้ตรงนี้นะคะ ในขั้นตอนถัดไปเราวางริบบิ้นลงเพื่อให้ง่ายต่อการหยิบริบบิ้นในขั้นตอนถัดไปนะคะ โค้งขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้นแบบนี้ทางซ้ายนะคะ เพราะว่าเส้นถัดไปเราจะหยิบวนขวา เส้นที่สองค่อยทับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สามค่อยทับขึ้นมา เส้นที่สี่ค่อยทับขึ้นมาค่ะ พอด้านบนไขว้ทับกันอยู่สี่เส้นนะคะ จับเส้นด้านในสุดวางลงระหว่างเส้นด้านบนกับด้านล่างตัวนี้นะคะ แล้วหยิบเส้นด้านล่างเส้นนี้ค่ะ ไขว้ทับขึ้นมา แบบนี้ เหมือนเดิมค่ะ พอมีสี่วางลง ล่างขึ้นค่ะ พอมีสี่วางลงค่ะ ล่างขึ้นนะคะ พอมีสี่ค่ะ วางลง แล้วก็ล่างขึ้นนะคะ ด้านล่างหมดแล้วนะคะ แต่ด้านบนยังมีสี่เราก็วางลงเลยค่ะ จะเป็นห่วงนะคะ ห่วงด้านล่างกับสามเส้นด้านบนเราจะเอาเส้นนี้ค่ะ เส้นด้านในถัดมาสอดไปที่ห่วงแรกห่วงเดียวนะคะ ห่วงแรกห่วงเดียวค่ะ เส้นถัดมานะคะ ห่วงแรกและห่วงที่สองค่ะ แบบนี้นะ สอดลอดสองห่วงนะคะ เส้นที่สามค่ะ ห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง และห่วงที่สามค่ะ ลอดให้ได้ทั้งสามห่วงเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ลอดไปให้ได้ทั้งสามห่วงนะคะ นี่นะ หลังจากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ ทำให้กระชับเข้ามาเป็นผลส้มกลมๆครึ่งลูกนะคะ สำหรับรูปแบบนี้ก็สามารถใส่เหรียญทีหลังได้เช่นกันนะคะ ดึงมาให้กระชับค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะ สามารถใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ได้เช่นกันค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้จะได้ดึงได้ง่ายขึ้นนะคะ ดึงให้กระชับเป็นผลส้มกลมๆค่ะ ครึ่งลูกในด้านนี้นะคะ ให้ได้ประมาณนี้นะ กลมๆแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปค่ะ เราจะทำการข้ามสาม ไม่นี่ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่เดี๋ยวนะคะ เช็คก่อนแป๊บนึง เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ ในการทำข้ามสาม เราจะนับหนึ่ง นับสอง นับสาม เราจะเอาเส้นนี้โค้งจากซ้ายข้ามมาทางขวามาลงช่องนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ โค้งจากซ้ายข้ามมาทางขวา โดยข้ามริบบิ้นสามเส้นด้านบนที่เรานับไว้แบบนี้ เส้นถัดไปเราจะหยิบเส้นนี้ แล้วเราก็จะลงช่องนี้ ช่องถัดจากช่องนี้ก็คือช่องนี้ ก็จะข้ามสามเองนะคะ โค้งข้ามสามมาเลยค่ะ ลงช่องถัดมาเลยนะคะ เส้นถัดมาค่ะ เส้นนี้โค้งข้ามสามมาเช่นกันค่ะ นี้นะคะ เส้นถัดมาเส้นนี้ค่ะ โค้งข้ามสามมาเช่นกันค่ะ อย่างนี้นะคะ เส้นถัดมาเส้นนี้ค่ะ นะ โค้งข้ามสามมา เหลือสามเส้นด้านบนสุดท้ายแล้วนะคะ จับเส้นถัดมาเช่นเคยค่ะ โค้งมาแบบนี้เหมือนเดิม แต่ว่าปลายริบบิ้นนะคะ เราจะสอดลอดไปใต้ริบบิ้นเส้นนี้ เส้นนี้ เส้นที่อยู่ด้านในสุดก็คือเส้นแรกที่เราทำการโค้งข้ามสามนั่นเองนะคะ เนื่องจากริบบิ้นสีขาวอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ แม่นี่ต้องขออภัยด้วย เส้นถัดมาเส้นนี้ค่ะ สอดไปที่เดียวกันเบี่ยงลอดริบบิ้นสองเส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดไปที่เดียวกันเบี่ยงลอดริบบิ้นสามเส้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เรียบร้อยค่ะ ได้หน้าตาแบบนี้ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้เรามาดึงให้กระชับเป็นผลส้มกลมๆนะคะ ทั้งสองด้านเรียบร้อยนะคะ พอดึงให้กระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปสอดเก็บริบบิ้นค่ะ เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้โค้งปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้ แล้วสอดลอดไปตรงๆค่ะ ลอดหนึ่ง ลอดสอง ลอดสาม แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ทำแบบเดียวกันนะคะ ให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะสอดให้ครบทั้งแปดเส้น ดึงให้ตรึงกระชับพอดีมือนะคะ จะไม่แน่นมาก เดี๋ยวผลส้มของเราจะบิดเบี้ยวนะคะเรียบร้อยนะคะ เราสอดครบทั้งแปดเส้นเรียบร้อย และในขั้นตอนถัดไปนะคะ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ค่ะ ดึงให้กระชับก่อนนะคะ แบบนี้ก่อนแล้วพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ค่ะ เราจะทำเกสรตรงกลางที่เป็นสีขาวกันนะคะ เราจะเริ่มหยิบเส้นนี้ค่ะ นะ เดี๋ยวแม่นิดจะพานับอีกนะคะ นับหนึ่งหน้าเส้นที่เราหยิบ นับสอง นับสาม นับสี่ เราจะสอดใต้เส้นที่สี่และเส้นที่ห้านะ เส้นนี้นะ โค้งมาสอดใต้เส้นที่สี่และเส้นที่ห้ามาออกช่องนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ สอดลอดเส้นนี้นะคะ ปึ๊บ เรานับเส้นที่เป็นผลส้มนะคะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ จับปลายริบบิ้นให้ได้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็สอด อย่างนี้นะ เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ แม่นิดนับเส้นที่เป็นผลส้มนะคะ แบบนี้ค่ะ ลอดออกมาสองเส้น ดึงไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นถัดไปเป็นเส้นนี้ ง่ายๆแล้วนะคะ เส้นถัดไป โค้งมาแล้วสอดเส้นถัดจากเส้นเมื่อกี้เลยค่ะ เส้นนี้นะ เมื่อกี้เราสอดเส้นนี้เนาะ เราก็สอดเส้นนี้เลยค่ะ ปึ๊บ แบบนี้ ลอดสองเส้นนะ ปลายริบบิ้นเห็นไหม ออกมาอย่างนี้นะคะ สัดถัดมาค่ะ โค้งมาเหมือนกัน สอดเส้นถัดมาเลยค่ะ เรียงมาเลยนะคะ แต่ว่าให้ลอดสองเส้นนะ สอดเส้นถัดจากที่เราสอดเส้นเมื่อกี้เลยนะคะ ดึงให้กระชับลงมาเรื่อยๆค่ะ ดึงให้กระชับลงมาเรื่อยๆนะ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆวนมานะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย สีขาว เดี๋ยวพอมองได้อยู่นะ นี่ค่ะ นี่ก็ถ้าใช้สีขาวแล้วก็ไม่อยากใช้สีอื่น เดี๋ยวอาจจะว่าไม่ตรงปกอะไรอย่างนี้เนาะ นี่ค่ะ สอดครบแล้วนะ ทั้งแปดเส้นแล้วนะ แบบนี้นะ หลังจากนั้นก็เรามาดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับนะ วนมาเลยค่ะ ดึงให้กระชับแบบนี้ ดึงให้กระชับเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้แล้ว กระชับแบบนี้แล้ว พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ สอดเก็บริบบิ้นเลยค่ะ สอดเก็บริบบิ้นธรรมดาเช่นเคยนะคะ แบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สอดลอดริบบิ้นสามเส้นออกไปเลยนะ แบบนี้ค่ะ สอดให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะ แบบนี้ค่ะ สอดวนไปเรื่อยๆเลยให้ครบทั้งแปดเส้น เรียบร้อยนะคะ สอดครบทั้งแปดเส้นเรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้ดึงให้กระชับเบาๆ หลังจากนั้นพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ก็จะเห็นเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนถัดไปค่ะ ริบบิ้นกากเพชรมาแล้วนะคะ ในรอบนี้ไม่ได้จะสอดลงด้านในเลยค่ะ ลงด้านนี้จะได้ไม่ต้องติดเทปกาวสองหน้าแบบบางนะคะ เพราะว่าปกติจะสอดอยู่ด้านนอกมันจะติดตรงนี้ แต่ว่าสำหรับรูปแบบนี้สอดด้านใน ตัวนี้คือที่เป็นเรียบๆ อันนี้ที่เป็นกากเพชร ให้สอดมาอย่างนี้ ประกบไปด้านในอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ สอดลอดเข้าไปลึกๆ ส่วนความยาวนะคะ อย่าเพิ่งตัดนะคะ กากเพชรใสอย่าเพิ่งตัดค่ะ สอดเสร็จแล้วนะคะ สอดเข้ามาลึกๆเลย หลังจากนั้นเราก็วัดความยาวเลยค่ะ วัดความยาวจากปลายริบบิ้นที่เหลือเลย แล้วค่อยตัดนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตัดแล้วได้ความยาวแบบนี้นะ แต่ละเส้นเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะทำแบบเดียวกันนะคะ วนไปให้ครบทั้งแปดเส้น เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ทำครบนะ ถ้าใครไม่ทันให้สต็อปคลิปไว้ก่อนนะคะ หรือแนะนำให้ดูให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือทำอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนสอดครบค่ะ เรียบร้อยนะคะ สอดครบทั้งแปดเส้นเรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้นะ ขั้นตอนถัดไปค่ะทุกคน เราจับตะแคงนิดหน่อย เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะ หลังจากนั้นก็บิดริบบิ้นแบบนี้ค่ะ บิดริบบิ้นแบบนี้เลยนะ บิดลงมาให้ให้ถึงตรงนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเหลือเผื่อสอดแล้ว เพราะเราจะไม่สอดแล้ว บิดลงมาได้แบบนี้แล้วก็บิดอีกหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ บิดได้แบบนี้ หลังจากนั้นก็ สอดค่ะ เราจะข้ามหนึ่งเส้นนะคะ ข้ามเส้นนี้มาสอดหน้าเส้นนี้นะ นี่ค่ะ สอดข้ามหนึ่งเส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ พยายามนะคะ ต้องการให้ขึ้นไปด้านบนแล้วก็ผลักขึ้นไปอย่างนี้ ดึงให้กระชับค่ะ ไม่นี่ดึงลงมาให้กระชับด้านล่างเลยนะ เพราะว่าตอนสุดท้ายแล้วกลีบจะได้สวยเหมือนกันนะ แบบนี้นะ ถัดไปค่ะ เหมือนเดิมบิดลงอย่างนี้ แล้วก็บิดลง แล้วก็สอดเส้นถัดมาเลยนะ เรียงกันมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ ถัดมาเลยค่ะ เดี๋ยวสอดเสร็จแล้วค่อยจัดกลีบอีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ สอดเข้าไปด้านในเลย เรียบร้อยนะคะ สอดครบทั้งแปดเส้น เกสรตรงกลางจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ดึงให้เท่าๆกันค่ะ ดึงให้กระชับเลยนะคะ เพราะว่าตอนสุดท้ายทำกลีบจะได้เกสรเท่าๆกัน อย่างนี้นะ ดึงให้กระชับเลย เรียบร้อยนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้ในขั้นตอนถัดไปค่ะ เราจะทำกลีบด้านนอกกัน กลีบตรงนี้นะคะ กลีบมุมนี้ จับตะแคงนิดหน่อยนะคะ ปกติถ้ายกขึ้นเลยเป็นรูปตัว S จะเจอสีขาวใช่ไหม แม่นิดจะพาบิดแบบนี้ค่ะ บิดแบบนี้ ปึ๊บ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็ค่อยยกขึ้นมา อย่างนี้ค่ะ แล้วค่อยข้ามแล้วสอดนะ ข้ามแล้วมาสอดตรงนี้ เหมือนรูปตัว S เลยค่ะในรอบนี้ หลังจากที่บิดเสร็จแล้วก็ทำเหมือนกลีบรูปตัว S ข้ามแล้วสอด ปลายริบบิ้นลอดออกมาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ยกให้สูงๆเข้าไว้แบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ กลีบถัดไปเหมือนกันค่ะ บิดลง บิดลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยกขึ้น ยกขึ้นเป็นรูปแบบนี้ แล้วก็สอดค่ะ ข้ามแล้วสอดนะคะ ปลายริบบิ้นออกมาตรงนี้ค่ะ อาจจะมีเส้นนี้มาบาง แต่ว่าก็ทำเหมือนกับรอบแรกกลีบแรกเลยนะคะ กลีบแรกแบบไหนกลีบถัดไปเหมือนกันหมดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ถัดมาเลยค่ะ บิดลงก่อนนะ บิดลงให้ได้เป็นมุมแหลมแบบนี้เนาะ แล้วก็ยกขึ้น เป็นรูปตัว S แล้วข้าม แล้วสอดค่ะ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นจะออกมาตรงนี้ อาจจะมีริบบิ้นมาบังเนาะ แต่ก็ไม่ยากค่ะ ทำเหมือนกันกับกลีบแรกเลย แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถัดไปค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ข้ามแล้วสอด สุดท้ายแล้วค่ะ เราจะสอดด้านบนกลีบแรกด้วยนะ เส้นสุดท้ายต้องสอดมาด้านบนตรงนี้ด้วย นี่ค่ะ แบบนี้ อ้าว สีขาวไม่ออกมา ออกมาแล้ว นี่นะคะ สอดครบทั้งแปดเส้นเรียบร้อยนะคะ สอดครบทั้งแปดเส้นเรียบร้อยนะคะ ดึงจัดกลีบนะคะ พยายามยกให้ยกตัวนี้ขึ้นนิดหน่อยนะคะ เนี่ย แล้วค่อยดึงจัดกลีบ แบบนี้นะ กลีบจะได้เท่าๆกันค่ะ อันนี้นะคะ เราต้องยกขึ้นหน่อยนึง ให้ได้กลีบเท่าๆกันนะคะ พลิกกลับด้านมาดูได้หน้าตาแบบนี้สวยงามน่ารักมากเลยนะคะ เกสรตรงกลางก็เท่าๆกันพอดีสวยงามมาก มีไข่มุกมาปักตรงนี้ได้สวยงามมากเลยค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้ ก็จะดูแบบยังไม่ค่อยแข็งแรง แต่จริงๆคือแข็งแรงมากเลยนะ แน่นมาก เราจะมีกลีบแหลมมา ประคองไว้อีกอันหนึ่งเนาะนี่ค่ะ โค้งปลายริบบิ้นขึ้นมา แล้วสอดลอดไปอย่างนี้ บังคับให้ปลายริบบิ้นออกมาอย่างนี้นะคะ แบบนี้ แบบนี้นะ ทำแบบเดียวกันค่ะ วนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ สอดครบทั้งแปดเส้นเรียบร้อย พลิกกลับด้านมาดูได้หน้าตาแบบนี้นะ ในขั้นตอนถัดไปค่ะ ทำกลีบแหลมนะ วิธีการทำกลีบแหลมค่ะ จับเส้นไหนก่อนก็ได้ บิดมาทางขวา แล้วก็บิดลงแค่นี้ค่ะ แค่นี้นะ บิดได้แบบนี้ แล้วก็สอดค่ะ สอดลอดไปตรงนี้ ตรงนี้นะ ช่องระหว่างตรงนี้นะ นี่ค่ะ สอดย้อนกลับลงมาด้านล่าง เห็นไหมปลายริบบิ้นทะลุออกมาตรงนี้ค่ะ ดึงให้กระชับ เนี่ยค่ะ มุมแหลมของเราจะอุ้มตรงนี้ไว้ จะประคองมันก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง เราก็ทำแบบเดียวกันนะคะ ให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราทำเสร็จค่อยดึงจากกลีบอีกทีหนึ่งนะคะ สอดครบทั้งแปดเส้นเรียบร้อยนะคะ พลิกกลับด้านมาดูสวยงามน่ารักมากเลย ตกกรอบไหมเอ่ย แบบนี้นะ หลังจากนั้นเราดึงจากกลีบนะคะ ตรงนี้ถ้ายังไม่เท่ากันก็ดึงให้เท่าๆกันค่ะ ดึงจากกลีบให้เท่าๆกันนะคะ แบบนี้นะ อย่างนี้ค่ะ ดึงเฉียงๆให้เท่าๆกัน อันนี้ยกขึ้น กดลงให้เท่าๆเพื่อนนะคะ เรียบร้อยนะคะ สวยงามน่ารักมากเลยในขั้นตอนถัดไปสอดเก็บริบบิ้นค่ะ วิธีการสอดเก็บริบบิ้นไม่นี่เช่นเคยนะคะ พับขึ้นมาแล้ววัดความยาว เราจะไม่สอดให้ทะลุขึ้นไปนะคะ เราจะสอดเก็บแล้วเก็บเลยค่ะ ให้เหลือความยาวริบบิ้นนิดนึง ประมาณนี้นะ ประมาณสองเซนครึ่ง ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สอดขึ้นมาอย่างนี้ เรียบร้อย ไม่มีทะลุขึ้นมาไม่ต้องตัดอีกนะคะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ ตัดครบแล้วแล้วค่อยสอดก็ได้ค่ะ แบบนี้ แน่นกระชับดีนะคะ รับรองไม่หลุดค่ะ เพราะเราเป็นกากเพชร มันจะยึดแน่นเหนียวค่ะ เรียบร้อย ด้านหลังก็สวย ด้านหน้าก็สวย สวยงามน่ารักมากเลยค่ะ จัดกลีบก่อนก็ได้แบบนี้ นี่ค่ะ สวยงามน่ารักมากเลยสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ